ไม่ปีนี้สุรักษ์พอมากสุราจะเอามงแล้ว ได้ยินเสียงไหมคะทุกคนเสียงเสียงยังเบาอยู่ไหมถ้าเบาก็คือจะเลิกไลฟ์แล้วนะเพราะว่ารักรู้แล้วว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเอาโทรศัพท์ เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำแล้วก็โทรคุยกับเพื่อนแล้วน้ำก็เข้าลำโพง โอเคปกติแล้ว โอเคเลย โอเคเลยทุกคน เดี๋ยวติดขนตาโชว์ก่อน เวลาติดขนตาทุกคนต้องติดให้ชิดโคนเลย ชิดโคนไปเลย เพราะนี่โดนพี่อ้ำอ่ะ โดนพี่เลี้ยงดุตลอดว่าแบบรักติดขนตาอุบาทมาก อืม รอพี่รักลงคอนเทนต์อีก รอก่อนนะคะทุกคน อีกเก้าวันเท่านั้นเราจะเข้ากองประกวดแล้วเราตื่นเต้นมากเลยนะ เธอรู้ไหมว่าฉันนอนกี่โมง เธอรู้ไหมว่าฉันทำอะไรบ้างตอนหนึ่งวัน <coughs> เช่าโทรศัพท์เข้าห้องน้ำเหมือนกัน จะได้เจอพี่รักที่ขอนแก่นแล้ว น้องคิมสวัสดีค่ะจำได้นะคะจำน้องคิมได้นะ จะได้เจอกันแล้ว ก็ไปติดขนตาอีกหนึ่งข้างก่อน วันนี้ฝึกแต่งหน้าเข้ากอง แต่จริงๆก็คล้ายๆ everyday look ที่รักแต่งแต่ว่าแค่แบบ หนาขึ้น แค่แบบเหมือนคูณสองอะเหมือนทุกอย่างคูณสอง แชร์จนโดนบล็อกแล้วง่ะ อันนี้คือน่ารักที่สุดและขอบคุณทุกคนมาก คือเมื่อวานเนี่ย ไม่ได้มีโอกาสแบบว่านั่งจดจ่อที่อันนี้เลย แต่ว่าเรารู้ว่าชาวด้อมสุรักพร้อมฟาดสุรักพร้อมมงทำงานกันอย่างเต็มที่และหนักหน่วง เราก็ทำงานอย่างเต็มที่เหมือนกันเมื่อวานเราก็ ไปยิมแต่เช้า ไปยิมเสร็จแล้วก็ไปเรียนเต้นต่อ เรียนเต้นเสร็จแล้วก็ไปซ้อมเดินอีก แล้วก็มีประชุมตอนกลางคืนอีกหนึ่งรอบ นะคะทุกคน ทางเราก็เต็มที่แล้วเราก็รู้ว่าชาวด้อมเราเต็มที่ เราเลยต้องเต็มที่มากกว่าชาวด้อม เมื่อวานชาวด้อมของเราก็ทำงานกันอย่างหนักหน่วง <laughs> มีการเปลี่ยนกะกันด้วยนะในการแชร์ในการกดแชร์กดไลค์ สุดยอมใจยอมใจมาก วันนี้อัปเดตหน่อยค่ะว่ายอดแชร์ของสุรักเท่าไหร่แล้ว ทุกคนรักฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ในเพจ Miss Grand Thailand ด้วยนะคะ รูปของรักอาจจะอยู่ล่างๆหน่อยอาจจะอยู่ลึกมากๆ ก็ขอร้องแบบช่วยเลื่อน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 ลงไปจนถึงรูปของรักนะคะแล้วก็กดแชร์แล้วก็กดไลค์ตอนกดแชร์ก็ฝากเขียนแคปชั่นด้วยว่าฝากกดไลค์กดแชร์ให้รักด้วยนะคะ รักอยากกินข้าวกับบอสนะคะทุกคน ช่วยทำความฝันรักให้เป็นจริงด้วย